ไปขน กับข้าวมานะคะว่าจะไปร้านขายหมู ไม่มีแรงไป คือ เขาอยากกินไส้กรอกอีสานกันนะคะ เด็กๆ เด็กๆอยากกินไส้กรอกอีสานกัน แล้วก็จะไปร้านนะไปสั่งหมูบด ก็ไม่ได้ไปนะไปซื้อ มากิโลหนึ่ง ทำไส้กรอกอีสาน แล้วก็ทำ ลูกชิ้น ทำลูกชิ้นเนื้อ ก็ไปดูเส้นก๋วยเตี๋ยวมา คือ เขาอยากได้ ของวันเสาร์นี้เนาะ เขาอยากจะได้วันเสาร์นี้ สำหรับสิบสามกล่อง แล้วก็ไส้กรอกอีสานเอาไปจิ้มกินนะก็ก๋วยเตี๋ยว ก็ไปนั่งคุยกันกับเ เพื่อนน้องยันก็จะเป็นวันเกิดเขาเนาะแล้วเขาก็จะเลี้ยงเออ เพื่อนๆนะคะเลี้ยงที่ฟิตเนสของลูกชาย ก็จะเลี้ยงเออกันเองเนาะ เขาก็เลยถามว่าเราสามารถจะทำอะไรได้ไหมพี่นีก็เลยคิดว่า เขาเคยช่วยเหลือเราเรื่อง จ้างแม่บ้านมาขัดบ้าน เขาเคย ช่วยเหลือเราหลายอย่างเนาะ ก็เลย บอกโอเคเดี๋ยวฉันทำ ไส้กรอกอีสานให้แล้วก็เออ จะทำปลาทอดมันให้เขานะคะแล้วก็จะทำก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น ก๋วยเตี๋ยวแห้งให้เขากินกัน พี่นีก็จะทำลูกชิ้นนะเก็บไว้ก่อนนะเพราะเราจะไม่มีแรงพรุ่งนี้ก็วันศุกร์ นะ แล้วก็วันเสาร์ ที่ไปนั่งดื่มกันกับเออ ผู้ชายอะไม่ได้ไปจีบกันนะไปคุยกันเรื่องธุระเรื่องงานนะคะพอดีพี่นีจะเข้าไปฟิตเนสเขาก็ออกมาเนาะ พอออกมาก็เผอิญมีร้านเออกาแฟ ก็เลย บอกโอเคงั้นก็ดื่มตรงนี้เพราะน้องยันเขาก็สอนเออลูกค้าอยู่เนาะ พี่นีก็จะต้องไปถึงเออ ที่ร้านสิบเอ็ดโมงสิบห้านาทีนะก็ เลยว่าเออคุยกัน คุยกันก่อนได้เวลาเนาะก็คุยกินกาแฟแก้วเดียว <laughs> ลุงชัยก็ดันไม่เห็นแกเข้าใจแหละ คนเรามันคุยกันไม่จำเป็นที่ที่ว่าไปนั่งคุยแล้วจีบกันนะคะทุกคน <laughs> คุยกันเรื่องเป็นเพื่อนกันก็คุยกันถ้าจะจีบกันจะรักกันน่ะมัน นานแล้วเป็นคนไม่ไม่ไม่คบซ้อนนะคะ คือเป็นคนทำอะไรก็จะทำจริงๆจังๆนะอันนี้คุยกัน เรื่องอาหารนะเราตอบแทน คนได้ไม่ว่าจะตอบแทน แบบไหนเรามีโอกาสเราก็รีบ ทำไป